กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะคะเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องเหมยลี่สล็อตนั่นเองนะคะวันนี้เหมยลี่ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่งแอนแสกนะจ๊ะหรือว่าเกมสาวถ้ำ พี จี นั่นเองนะคะตามที่คนรู้รู้จักกันนะคะ พี จี นี่มันเกมที่มันรอดจริงๆนะคะบวกหนักจัดเต็มนะคะถ้าวงเล็บถ้าเล่นเวลาที่มันถูกนะทุกคนนะแต่ส่วนมากเหมยลี่จะเล่นเวลาทุ่มหนึ่งนะคะหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มไม่งั้นก็ดึกไปเลยห้าทุ่มนะคะแต่ช่วงตีหนึ่งถึงตีสองนี่ไม่ค่อยเข้านะนี่ส่วนตัวนะไม่เคยเล่นแบบไม่เคยเล่นดึกกว่านี้นะตีตีหนึ่งตีสองนี่ไม่เท่าไหร่โอเควันนี้พกทุนมาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทกันอีกแล้วนะแต่บางคนก็คือสงสัยว่าทำไมมันแตกหนักจัดเต็มทุกคลิปเลยว่าแม่ไม่ได้อัดคลิปเดียวค่ะหนูไม่ได้อัดคลิปเดียวเนาะก็คือจะเล่นทุนเท่านี้ ถ้ามันจะให้มันแตกอ่ะมันก็ต้องอัดหลายคลิปถูกป่ะทุกคนมันก็มีเสียมีได้บ้างนะคะแต่ว่าส่วนมากที่เอาลงก็คือคลิปที่ได้ไงถูกป่ะเออถ้าอยากได้เจอคลิปที่เสียก็จะเอาลงให้โอเคไหมถ้าคลิปนี้เสียอีกก็จะไม่เอาลงละแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับดวงนะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับอารมณ์และทรงผมของเรานะคะทุกคนนะเออวันนี้พกทุนมาสี่สิบห้าบาทนะคะขออนุญาตเล่นที่ bet สองบาท turbo auto ไปเลยนะคะสามสิบครั้งนะคะสามสองหกอดใจหกสิบบาทพอไม่พอไม่รู้ล่ะ กดไปแล้ว มันน่าเนาะมันน่าจะกดนะคะมีทุนอยู่สี่สิบห้าบาทมันน่ากดหกสิบเออไอแตกไปค่ะแบบนี้แหละได้คลิปลงแล้วทุกคนวันนี้ได้คลิปลงละโอ้โหอาจจะเป็นประมาณสี่ห้าคลิปได้นะคะด้วยทุนสี่สิบห้าบาทเนี่ยกดสี่ห้าครั้งก็คือจบนะคะ กดสี่ห้าครั้งก็คือเจอจบเลยค่ะพักก่อน ยังไงล่ะ free game เข้าตั้งแต่ดอกนี้เลยได้ไหมขอร้องเลย แตก เราจะตบมือ ตบมือเกลอเลยทีนี้ โอเคปังไม่ไหว เออ คือแบบเวลาตัวคูณมันเยอะนะทุกคนแล้วแบบตัวแพงมานี่โอ้โห อยากจะกรี๊ดลั่นบ้างนะคะแตกเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันเลยทีเดียวนะคะแบบนั้นนะกินสุดจริงอะ ไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยถอนขั้นต่ำมันหนึ่งร้อยด้วยถ้ามันเกินหนึ่งร้อยก็คือมันถอนได้แล้วไง แต่วันนี้เราจะไม่จบที่หนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะคะเราต้องกำไรแบบค่อนข้างที่จะแบบมากมากๆนิดนึงนะวันนี้ขออนุญาตมากๆนิดนึงนะ นี่เดี๋ยวเพิ่ม bet เดี๋ยวเพิ่ม bet ตอนนี้ยังได้อยู่เพิ่ม bet เอาเออปัง เพราะ ไม่ถึงร้อยสักทีทุกคน เพื่อนๆใครอยากเล่นนะคะเกมสาวถ้ำพีจีนะจ๊ะทุกคนนะตัวคูณแบบบอมบอมบัมบัมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสิบครั้งพอนะห้าสิบโอเค เจมา โอเค ยังขอบคุณนะที่มาหนึ่งตัวน่ะ เอ้ยยักษ์เขียวลูกรักตำนานแห่งยักษ์เขียวจ้าตอนนี้เกินหนึ่งร้อยแล้วสบายใจแล้วค่ะ แต่เราก็บอกอย่างที่บอกนะว่าไม่จบที่หนึ่งร้อยบาทแน่นอน ฉันจะต้องไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะสะบัดหัวไปอ้าว scatter ค่ะรอลุ้นมา ทำให้อยากแล้วจากไปไหมอุ้ยตกใจอ้าวไม่ใช่วายวายวายทุกคนโทษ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  อีกเป็นเช่นเคยเอาอีกแล้ว scatter เล่นกูอีกแล้วนะคะรอบที่สามแล้วนะ มาสักโอ้มาแล้วจ้ามาสักทีนะคะโอ้โห มาสักทีนะคะรอบนี้ขอแบบหนักๆเลยได้ไหมจ๊ะ เฮ้ยของฟรีนะคะของฟรีนะ เข้าแบบเต็มเผอเต็มเผออะไรล่ะเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันเลยทีเดียวแตกไปอีกขอสิบแถวแรกวายก็ได้ อู้ holy holy หกแถววายมาสองตัวยักษ์ม่วงเอ้ยยักษ์ส้มจะไปแพงว่ะได้ของแพงงานนี้ free game ซ้อน free game สักหนึ่งดิโชว์ไป free game ซ้อนซ้อน free game สักหนึ่งโชว์ไป โอเค โอเคแตกน้อยแต่แตกนะ ตัวคูณเริ่มเยอะนะคะ หลังๆมาก็จะได้แบบถ้าแตกหนักๆก็จะได้รางวัลก้อนโตบ่อยๆหน่อย อีกสี่ครั้งยังมีโอกาสนะ จะแตะถึงพันไหม โอ้โห หลักสุดท้ายไม่มาว่ะ โอเคอยู่นะเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าของปีอะเข้าเฉยเลยอย่างงงอะ เพิ่มเบ็ดแป๊บ สามร้อยห้าร้อยมาห้าร้อยกันไปเลยจบจบเจ็ดสิบบาท free game เข้าทีนึงก็คุ้มอยู่นะแต่ถ้าซื้อนี่ไม่แนะนำ <laughs> ซื้อนี่โคตรเกลือเลย โอ้ย เฮ้ย เผลอแป๊บเดียวทุกคนหกตัวเลยเหรอ เฮ้ยไม่เคยได้หกตัวเลยอะ เฮ้ยนี่ไม่เคยได้หกตัวเลยครั้งแรก scatter หกตัวครั้งแรกในชีวิต เกิดขึ้นจริง ฉันฝันไปหรือ เอาว่ะ ของจริงว่ะวันนี้แม่งมาเฉยสาวถ้ำ ถ้าอยากตามตามได้นะแต่ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคนนะ สาวถ้ำพีจีนะคะ โอ้โห free game หกตัวไปเลยงานนี้ มาดีก็มาดีงานนี้รับรอปังไม่ไหว ปังไม่ไหว โอเค ยังอะ ยังอะ ยาวปะ free game ซ้อนเหรอเฮ้ย ยังยัง อีกสามแถวนะคะโอกาสยังมีอีกเยอะนะแต่ว่าผ่านตอนหน้าต่อตาไปเมื่อกี้ละ อ้าวผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วครับพี่น้อง แรงมากไม่เข้านะ สุดท้าย เฮ้ย ขอบคุณพระเจ้า ว้าวว้าวว้าวเจจ้า scatter ได้ลุ้นอีกจ้าหนึ่ง เอาล่ะ เอาล่ะ แตก แตก อ้าวโอ้ไม่มีตัวเชื่อมได้ไงวะ เห็นป่ะทุกคน เห็นวายตรงนี้ไหม ไม่มีตัวเชื่อมนะแถวสองอะเสียดาย เลิศหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเอ้ยยี่สิบหกบาท ปัง ปังบ่ไหวนะ อันนี้ bet สิบบาทเองนะเนี่ย โปรดใช้จักรยานในการเล่นนะคะทุกคนนะ มีน้อยเล่นน้อย มีเยอะเล่นเยอะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ เออไปทำกับข้าวเรากด subscribe เออเล่นเองตบเองด้วยทีนี้ไม่มีใครเล่นมุกกับเราไง เล่นเองตบเองไปเลยจบจบ โอเคเอมา ว้ายตายแล้วครับสักปลาครับได้ปลาดุกคลองเตยอะ เออ ยี่สิบห้าครั้งสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็ขอแบบเบาๆเนาะจบที่สองหลักพันนะทุกคนนะ ตอนแรกตั้งเป้าไว้ประมาณแปดร้อยแต่ว่าเกินเป้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะ กดยี่สิบสองครั้งนี้ก็พอก่อนนะคะ เจอรับชมคลิปกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนนะ ใครอยากให้เล่นทุนเท่าไหร่นะคะ สามารถคอมเมนต์กันได้เลย เดี๋ยวจะมาจัดหนักจัดเต็มให้นะจ๊ะ ของจริงไม่อิงนิยายอะไรใดๆทั้งสิ้นเคมาห้าแถวไปเลยจบ โอเค เฮ้ย ตัวคูณอย่างเยอะนะ เออบะหมี่ตัวเชื่อมทุกคนเมื่อกี้ สิบมาแถวสาม อีกแปดครั้งสุดท้ายก่อนจากลากันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เหมยลี่สล็อตด้วยนะจ๊ะ ฝากช่องน้องใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันทุกคนด้วยนะคะ อ่ะ ฟรีเกมจบคลิปให้ดูหน่อยสิ แตกแตกแตกหมายถึงกูเนี่ยแตก <laughs> ว้าวอยากส้มตัวแพง แต่ว่าตัวคูณน้อยเป็นนิดหนึ่ง โอ้โห คูณสี่กันแล้ว อุ้ยยักษ์แดงที่ไหน โอเค วันนี้นะคะ ขออนุญาตจบคลิปที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทแล้วกันนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ see you กดไลค์กันช่วยดันกันกันกันแชร์กันด้วยนะ